สวัสดีค่ะพี่น้อง ที่รักแล้วก็ครอบครัวแห่งแสงสว่างของดาวจุไร วันนี้ดาวจุไรก็จะมา ส่งสารของพระผู้สร้างแล้วก็ปรมาจารย์สวรรค์ก็คือพระพุทธเจ้าอ่ะก็มาอัปเดตเกี่ยวกับการเลื่อนมิติอ่ะขึ้นสู่ New Earth ไฟ ดี ของเรา มาฟังพระผู้สร้างอ่ะหรือพระบิดา เขาก็บอกว่าลูกๆอันเป็นที่รักของฉันน่ะฉันก็คือพระผู้สร้าง ก็คือแหล่งกำเนิดจิตวิญญาณของทุกสรรพสิ่งในจักรวาล ก็มาที่เนี่ยวันนี้ก็เพื่อให้ข้อมูลใหม่เกี่ยวกับการ เสด็จขึ้นสู่สวรรค์ของลูกๆก็หมายถึงการเลื่อนมิติขึ้นสู่มิติที่ ห้า ดี ของเรา ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในขณะนี้ทั่วโลกของเลยทั่วโลกเลยของลูกอ่ะแล้วก็ในชีวิตประจำวันของลูกอ่ะมัน เป็นกระบวนการก่อนเสด็จขึ้นสู่สวรรค์นะเพื่อนำสิ่งสกปรกแล้วก็พลังงานเชิงลบทั้งหมดอ่ะออกมาสู่พื้นผิวในสังคมของลูก แม่ธรณีก็หมุนเร็วขึ้นแล้วก็เร็วขึ้นในแต่ละวันอ่ะเพื่อกำจัดความถี่การสั่นสะเทือนต่ำอ่ะออกจากโลก ในอนาคตที่จะมาถึงอ่ะพฤติกรรมหรือความคิดเชิงลบของทุกคนก็จะถูกเปิดเผย พ่อก็ได้พูดในหลายข้อความอ่ะซ้ำแล้วซ้ำอีกว่าไม่มีทางลัดในกระบวนการเสด็จขึ้นสู่สวรรค์หากลูกต้องการออกจาก สาม ดี Matrix ลูกต้องเข้าสู่ New ไฟ ดี Earth เนี่ยก็โดยทำงานทางจิตวิญญาณให้สำเร็จ ไม่มีสูตรหรือพิธีกรรมใดๆอ่ะที่สามารถเร่งกระบวนการได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเปลวสุริยะที่ไร้ความหมายเหล่านั้น กี่ครั้งแล้วที่ลูกๆเคยได้ยินเกี่ยวกับเปลวสุริยะจำนวนมากที่พุ่งชนโลกของลูกแต่ก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง หรือการเสด็จขึ้นสู่สวรรค์นะเกิดขึ้นเลย เมื่อถึงจุดหนึ่งอ่ะลูกอ่ะควรถามตัวเองว่าต้องใช้เปลวสุริยะกี่พันตัวหากเปลวสุริยะมีพลังอย่างที่อธิบายไว้อ่ะก็คงต้องใช้เวลาเพียงอย่างเดียวในการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้น มันนะเป็นการเล่าเรื่องเท็จที่สร้างขึ้นนะโดยผู้เผยพระวจนะเท็จ หากลูกทำตามผู้เผยพระวจนะเท็จ ก็อย่าแปลกใจถ้าพวกเขานำลูกออกจากหน้าผา และลูกก็จะสิ้นสุดลงที่ดาวเคราะห์สามมิติดวงอื่นหรือต่ำกว่า ใช่มันมีดาวเคราะห์สองมิติหรือต่ำกว่านั้นอีกด้วยซ้ำ มีเพียงการแทรกแซงจากสวรรค์เท่านั้นน่ะที่สามารถช่วยในการเปลี่ยนแปลงนี้ได้ใครก็ตามที่ขัดต่อพระวาระของพวกมืดก็มักจะถูกกำจัดออกไป ลูกเลือกพวกเขาทั้งหมด และตอนนี้ก็เป็นเวลาที่ลูกจะลบพวกมืดนะออกจากตำแหน่งอำนาจของพวกมัน หนึ่งในหัวข้อหลักที่พ่ออยากจะพูดถึงในวันนี้ มันเกี่ยวกับอัตตาที่สูงเกินจริงมนุษย์ใช้วิจารณญาณเกี่ยวกับความเป็นจริงที่พวกเขาอาศัยอยู่โดยพิจารณาจากอารมณ์ของพวกเขารวมกับอัตตาของพวกเขา เหตุผลที่ลูกไม่สามารถจัดการกับความจริงได้เนื่องจากอัตตากำลังควบคุมความเป็นไปไม่ใช่จิตวิญญาณของลูก นี่คือเหตุผลน่ะที่ลูกตัดสินทุกคนและก็ทุกสิ่งอัตตาเชื่อในเรื่องโกหก ไม่เคยตรวจสอบข้อเท็จจริงที่แท้จริง เพื่อให้ลูกอ่ะ เชี่ยวชาญอัตตาของลูกแล้วก็ไว้วางใจอ่ะในที่นั้นลูกก็จำเป็นต้องทำสมาธิเงียบทุกวันแล้วก็ขยายตัวเองอ่ะให้เหนือเมทริกซ์สามมิติ มีเพียงวิญญาณขั้นสูง Advanced Souls เท่านั้นน่ะที่สามารถเข้าถึงการตรัสรู้ได้ในชีวิตเนี้ย แล้วก็วิญญาณหนุ่มสาว Young Souls ก็จะเดินทางต่อไปในการสั่นสะเทือนที่ต่ำกว่าจนกว่างานฝ่ายวิญญาณของพวกเขาจะเสร็จสิ้น ลูกๆยังไม่พร้อมที่จะขึ้นมิติที่ห้า สมาชิกในชุมชนชาวแสงส่วนใหญ่ไม่ได้นั่งสมาธิ พวกเขากำลังแข่งขันกันว่าใครเป็นช่องทางที่ดีกว่า แล้วก็ไม่สามารถจัดการกับความจริงที่แท้จริง แล้วก็ยังหันหลังให้กับจิตวิญญาณเดิมแท้ด้วยจิตวิญญาณเดิมแท้จะช่วยนำทางให้ขึ้นมิติที่ห้าได้ และจะเข้าถึงจิตวิญญาณเดิมแท้ได้ก็ด้วยสมาธิเท่านั้น ความอ่อนน้อมถ่อมตน ความกตัญญู และก็ความซาบซึ้งต่อกัน หายไปไหน เจ้าไม่ละอายใจหรอกหรือที่มีมนุษย์มากมายในโลกอ่ะของเจ้ากำลังหิวโหยและก็ไร้ที่อยู่อาศัย มนุษยชาติมักจะชอบตำหนิหน่วยงานมืดในประเด็นหรือปัญหาทั้งหมด อย่ามองหาผู้ช่วยให้รอดนอกจากตัวลูกนะ ลูกก็คือผู้ช่วยให้รอดสำหรับตัวลูกเอง และผู้อื่นพฤติกรรมของพวกพลังมืด และพฤติกรรมของลูกเองก็กำลังถูกเปิดเผย เนื่องจากสวรรค์กำลังปล่อยแสงเนี่ยให้กับแม่ธรณีโลกมากขึ้น แล้วก็เพิ่มการสั่นสะเทือนของโลกทั้งใบ อีกไม่นานนับจากเนี้ยจะมีมนุษยชาติเพียงไม่กี่เปอร์เซ็นต์เท่านั้นน่ะที่พร้อมที่จะขึ้นไปมิติที่ห้า และส่วนที่เหลือก็ยังคงไม่ตื่นขึ้นอย่างเต็มที่ หรือเพียงแค่ทำตามสัญญาที่ว่างเปล่าจากผู้อื่น โดยที่ตัวเองก็ไม่รู้ว่ากระบวนการทั้งหมดของการเปลี่ยนแปลงไปสู่มิติที่สูงขึ้น เนี้ยทำงานอย่างไร หากลูกนำมนุษย์หนึ่งล้านคนมาถามพวกเขาว่า Ascension คืออะไร ลูกจะได้คำตอบที่แตกต่างกันนับล้าน ไม่มีความสามัคคีระหว่างประชากรมนุษย์ และหลายคนก็ไม่ได้เชื่อมต่อกับจิตสำนึกสากล ที่ทำให้ทุกคำตอบจะเหมือนกัน ลูกไม่สามารถนำความไม่สมบูรณ์และก็วาระส่วนตัวทั้งหมดน่ะเข้าสู่มิติที่ห้าได้ พฤติกรรมประเภทนี้ไม่ได้รับอนุญาตที่นั่น คาดว่าต้องมีการแยกระหว่างมนุษย์ถึงระดับสูงสุด เป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ ลูกไม่สามารถหลีกเลี่ยงแรงกดดันในการตัดสินใจเกี่ยวกับขั้นตอนต่อไปของลูกได้ เวลามีการเปลี่ยนแปลงอย่างมาก และมนุษยชาติก็จะถูกบังคับให้กำจัดรัฐบาลเชิงลบ แล้วก็หยุดแผนการทำร้ายมนุษย์ ลูกๆอันเป็นที่รักของฉัน ลูกสามารถเลือกที่จะอยู่ใน สาม ดี หรือปล่อยมันไว้ ยิ่งลูกไม่แน่ใจนานเท่าไหร่ ลูกก็ยิ่งอยู่ในภาพลวงตาของเมตริก นานขึ้นเท่านั้น พระเจ้าก็ได้กำจัดวิญญาณแห่งความมืดนะจำนวนมากออกจากร่างกายของพวกเขาแล้ว โลกอ่ะของลูกจะยังคงประสบกับความท้าทายมากมาย จนกว่าจะมีการเสด็จขึ้นสู่สวรรค์หรือเลื่อนมิติอย่างสมบูรณ์เข้าสู่มิติห้า โปรดจำไว้ว่าไม่มีใครรู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อใด ให้มุ่งเน้นไปที่การเพิ่มการสั่นสะเทือนของลูก ด้วยการทำสมาธิเงียบทุกวัน โปรดยอมรับความรักสูงสุดของฉัน แล้วก็จงตื่นตัว แล้วก็อยู่กับปัจจุบัน พระบิดาพระผู้สร้างสูงสุด มาฟังข้อความจากปรมาจารย์สวรรค์ก็คือพระพุทธเจ้า ก็สวัสดีที่รักของฉันทุกคนเนี่ย ฉันก็คือพระพุทธเจ้า และฉันก็มีความสุขมากเลยที่ได้กลับมาแบ่งปัน ภูมิปัญญาของฉันนะกับมนุษยชาติ ฉันกำลังรอโอกาสที่จะพูดในนามของคุรุ ผู้บรรลุธรรมแล้ว Ascended Master เรากำลังมองข้ามกระบวนการเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ของมนุษย์ ข้อความมากมายจากผู้เผยพระวจนะเท็จก็กำลังยกย่องทุกคน ว่าทำงานที่น่าทึ่งเพียงใดในการเปลี่ยนไปใช้ไฟดี ถ้านี่ก็คือความจริงเนี่ยทำไมคุณถึงยังอยู่ที่นี่ พวกเขาแค่เผยแพร่ข้อมูลที่ไม่ถูกต้อง ซึ่งไม่ได้ช่วยใครในกระบวนการสำคัญในการย้ายไปยังโลกใหม่นี้ ในฐานะพระพุทธเจ้า ฉันสงสัยว่าเมื่อไรมนุษย์เนี่ยจะยอมรับตัวเอง ในที่สุดอะว่าพวกเขาว่ายังไม่อยู่ที่นั่น มิติที่ห้า แล้วก็จำเป็นต้องจริงจังมากขึ้นเกี่ยวกับการทำสมาธิสงบเงียบทุกวัน เช่นเดียวกับลูกศิษย์ของฉันทั่วโลกอะที่ยังไม่ยอมรับหรือเชื่อในความเป็นไปได้ที่นิพพานจะเกิดขึ้นได้ ในช่วงชีวิตของพวกเขา หากมนุษย์อุทิศเวลาว่างทั้งหมดของตัวเองอ่ะให้กับการปฏิบัติทางจิตวิญญาณ มนุษย์ก็จะเห็นในช่วงเวลาสั้นๆ ว่าชีวิตของตนเองอ่ะจะเริ่มเปลี่ยนแปลงอย่างไร และมนุษย์ก็จะเริ่มหมดความสนใจในการสร้างความบันเทิง ให้กับความปรารถนาทางวัตถุนิยม โดยส่วนตัวแล้วอ่ะฉันใช้เวลาหลายพันชั่วโมง ในการทำสมาธิเพื่อพัฒนาจากสิ่งมีชีวิตทางกายภาพไปสู่สิ่งมีชีวิตที่รู้แจ้ง ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ก็ต้องใช้ความอดทน และก็ความทุ่มเททุกวันในการทำงานที่จำเป็น มนุษยชาติคาดหวังว่าจะถูกยกขึ้นสู่มิติที่สูงขึ้น ด้วยความช่วยเหลือจากสิ่งมีชีวิตแห่งแสงสว่าง ฉันสามารถสัญญากับมนุษย์ได้ว่าจะไม่เกิดขึ้น จิตสำนึกส่วนรวมของมนุษย์น่ะต้องถึงระดับการสั่นสะเทือนที่กำหนด เพื่อให้มนุษย์น่ะสามารถเคลื่อนเข้าสู่โลกมิติห้าได้ ความจริงที่ว่ามนุษย์ก็ยังคงหลงไหลในเหตุการณ์ต่างๆ ง่ายๆ เช่นแสงแฟลชสุริยะ solar flash เปลวสุริยะ solar flare พายุแม่เหล็ก magnetic storm ซึ่งไม่มีผลใดๆเลยต่อกระบวนการเสด็จขึ้นสู่สวรรค์เลย มันบอกฉันว่ามนุษย์ต้องการเวลามากขึ้น เพื่อพร้อมที่จะขึ้นสู่ไฟดี เหตุการณ์ทั้งหมดเนี้ยพบได้ทั่วไปในจักรวาล และก็ไม่ได้ช่วยหรือเร่งกระบวนการวิวัฒนาการของอารยธรรมใดๆ การทำสมาธิสงบเงียบเท่านั้นน่ะที่จะนำความสามัคคีและก็ความสงบสุขมาสู่ชีวิตของมนุษย์ได้ มนุษย์สามารถแสดงออกได้มากเท่าที่ต้องการ ความผิดหวังและก็ความไม่พอใจ มีเพียงความเต็มใจของมนุษย์ที่จะพยายามเพิ่มการสั่นสะเทือนของตนเอง ให้สูงที่สุด เท่านั้นที่จะได้รับการโอนเข้าสู่มิติที่ห้า ไฟดี เป็นรางวัล ฉันเชื่ออย่างมากเลยในพลังแห่งการไตร่ตรอง ฉันไตร่ตรองตัวเองเมื่อฉันยังมีร่างกายอยู่บนโลก ที่ใต้ต้นโพที่ฉันโปรดปราน ฉันรู้สึกขอบคุณพระเจ้าที่นำทางฉัน จนได้รับนิพพาน ฉันปรารถนาเนี่ยให้มนุษยชาติทั้งหมดอ่ะได้รับเช่นเดียวกัน มนุษย์มีโอกาสที่เหลือเชื่อที่จะขึ้นไปพร้อมกับร่างกายของตนเอง ดังนั้นนะอย่าพลาดโอกาสนี้ เราจิตวิญญาณขั้นสูง Advanced Souls จำนวนมากเนี่ยแทบรอไม่ไหวอะที่จะออกจากความเป็นจริงสามมิตินี้ เนื่องจากพวกเขาอะเบื่อที่จะอยู่ที่นี่ แล้วก็รอให้คนอื่นน่ะตามไปให้ทัน โปรดจำไว้ว่าการเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ของมนุษย์น่ะมันเป็นความรับผิดชอบของตัวเอง อัตตาต้องถูกปล่อยวางแล้วก็ถูกลืม ความรับผิดชอบของจิตวิญญาณของมนุษย์ก็คือการนำตนเองไปสู่จุดหมายปลายทาง สุดท้ายบนดาวเคราะห์แห่งการเสด็จขึ้นสู่สวรรค์นี้ พระเจ้าก็กำลังทำงานในนามของมนุษย์เช่นเดียวกันกับที่มนุษย์คาดหวังไว้ ใช้ประโยชน์จากความก้าวหน้าไปสู่อีกระดับของการพัฒนาทางจิตวิญญาณ ในฐานะอารยธรรม ก็ขอขอบคุณเอกอัครราชทูต Galactic Life Forces สำหรับโอกาสนี้ที่จะพูดคุยกับมนุษยชาติ ก็ให้อยู่ในความนิ่งและก็ความเงียบ ก็คือฉันก็คือพระพุทธเจ้า ถ่ายทอดโดยอิรินาวาราเกต เอกอัครราชทูตของ The Galactic Life Forces ก็มาฟังข้อมูลน่ะที่ช่วงนี้ที่โลกของเราอ่ะมีการเปลี่ยนแปลงมีคลื่นความถี่ที่สูงขึ้นน่ะ ก็จักรวาลน่ะก็คือว่ามีความถี่เพิ่มขึ้น คือโลกของเราอ่ะกำลังเลื่อนมิติ และเราก็ไม่เคยสัมผัสกับการเปลี่ยนแปลงของความถี่อ่ะเหมือนกับในประวัติศาสตร์มาก่อนเลย หลายวิญญาณนะไม่มีความสามารถในการปรับตัวเข้ากับความถี่ใหม่เหล่านี้ และพวกเขาก็จากไป พวกเขาเลือกที่จะจากไป ก็อยู่ที่สันติภาพแล้วก็ปล่อยให้พวกเขาไปในความรัก คนที่อ่อนไหวก็อาจประสบกับอาการของการตื่นรู้เมื่อถูกผลักดันให้ตื่นรู้ แล้วก็ปลดปล่อยตัวเองจากสิ่งที่จำกัดเรา ความเชื่อเท็จ ความกลัว ความโกรธ ความเศร้า ความคิดในแง่ลบ เหนืออัตตาปัจจุบัน ความทุกข์ทรมาน การทำลายตัวเอง การติดยา พฤติกรรมเชิงลบ การโกหกตัวเอง แล้วก็สภาพแวดล้อมที่เป็นพิษ นิสัยที่ไม่ดี สถานที่ที่เกิดความเสียหาย เพื่อเข้าถึงแสงสว่างและก็ความรักมากขึ้น โลกก็เพิ่มการสั่นสะเทือนของตนนะอย่างแข็งแกร่ง แล้วก็เปลี่ยนแปลงตัวเองอ่ะเพื่อให้กำเนิดโลกใหม่ New Earth ผู้อยู่อาศัยของมันนะต้องปฏิบัติตามความเคลื่อนไหว แล้วก็ไม่ต่อสู้เพื่อไม่ให้เหนื่อยล้า ไม่ใช่ความพยายามที่จะฝืนกระแสน้ำ อาการปวด หัว นอนไม่หลับท้องร่วง คลื่นไส้ ปวดกล้ามเนื้อ อ่อนเพลียหนัก แล้วก็เหนื่อยล้า ความเหนื่อยยากต่อการนอนหลับ ใจสั่น ขาดความอยากอาหาร แล้วก็ขาดพลังงาน ก็กำลังไปได้ด้วยดี และอยู่ๆก็จะรู้สึกเหนื่อยเศร้าหรือโกรธ อาการทั้งหมดเหล่านี้มันเป็นสัญญาณ บ่งบอกว่าคุณกำลังเข้าสู่การตื่นรู้ของคุณ หรือไปสู่ระดับใหม่บนเส้นทางสู่การตื่นรู้ของคุณ การเพิ่มพลังงานและก็พายุสุริยะที่กำลังมาถึงโลกเนี่ย ก็ได้นำแสงสว่างมาจำนวนมากในการ ที่จะทำให้คุณนะมีการสั่นสะเทือน ในเวลาเดียวกัน แล้วก็ทำให้ร่างกายของคุณนะได้รับข้อมูลมากมาย แล้วก็ปล่อยข้อมูลมากมายในอีกทิศทางหนึ่ง เรากำลังดาวน์โหลดจิตวิญญาณของเราอะมาจากกรรมที่นับพันปี จากความทรงจำที่เปลี่ยนแปลง การเข้ารหัสใหม่ของ ดี เอ็น เอ ของเราก็กำลังก้าวหน้า เพราะเราไม่สามารถรับมันได้ทั้งหมดในครั้งเดียว ดังนั้นนะจิตวิญญาณที่สวยงามของฉัน ระหว่างการขึ้นสู่ที่ยิ่งใหญ่เนี้ย แล้วก็ที่ที่เราอยู่ในจุดที่ไม่กลับมา สิ่งเดียวที่จะทำให้เราสงบลงและมีชีวิตที่ดีขึ้น การเปลี่ยนแปลงทั้งหมดเหล่านี้ก็คือการดูแลพวกเราอะให้มาก ก็เป็นของเดดเคนซ่าเนี่ยเขาก็ร้องไห้เพื่อปลดปล่อยอารมณ์ที่อาจเกิดขึ้น ก็เหมือนกับเอาน้ำตาของคุณนะเป็นของขวัญแล้วก็ปล่อยมันออกไปจนถึงที่สุด ก็ให้ขอขมากรรมแล้วก็ให้อภัยกัน แล้วก็ให้เขียนเพื่อนำสิ่งที่ฝังอยู่ในตัวคุณนะออกมา แสดงตัวคุณเอง อย่าให้อะไรที่ไม่ดีอยู่ในตัวคุณ จะทำการกรีดร้องออกมา วาดภาพออกมา สร้างสิ่งนั้นออกมา มีการขยับตัว มีการเปลี่ยนปฏิกิริยาในตัว หรือการหาวต่างๆ แล้วก็เพื่อปลดปล่อยพลังงานเก่าเนี่ยออกไป Natural Lisa เนี่ยก็คือยึดสมอไปยังโลกแล้วก็เชื่อมต่อกับการสั่นสะเทือนของมัน ให้วางมือและก็เท้าเปล่าในพื้นดิน ก็ขอให้เขาเนี่ยดูดซับพลังงานด้านลบของคุณออกไป อากัวเนี่ยก็คือให้อาบน้ำแล้วก็ขัดผิวด้วยเกลือข้นๆเพื่อล้างออร่า อาบน้ำทะเลทะเลสาบหรืออาบน้ำเกลือข้นๆ แล้วก็ให้น้ำเนี่ยช่วยล้างแล้วก็ชำระร่างกายของคุณ ฟูเอโกก็ให้จุดเทียนจุดไฟไปยังสวนของคุณแล้วก็ส่งไปยังเปลวไฟ ในวาจาหรือการเขียนออกมาทุกอย่างที่ต้องออกจากคุณน่ะเพื่อปลดปล่อยตัวเองจากมัน เอลเวียนโตนะเขาก็ให้ออกไปปล่อยลมพาความหนักหน่วงของเธอไป ก็ให้ความเจ็บป่วยของคุณนะหลุดพ้นจากคำพูดที่สายลมอาจจะพาไปด้วยให้พูดคุยกับเขาพูดคุยกับจักรวาลแล้วก็มอบพายุของคุณน่ะให้เขาไป นำความรักแสงสว่างความสุขให้หัวเราะให้สนุกเพื่อยกระดับการสั่นสะเทือนของคุณน่ะให้สูงขึ้น แล้วก็ทิ้งทุกอย่างในแง่ลบหรือสิ่งที่ดึงคุณลงต่ำแล้วก็มุ่งไปสู่แสงสว่าง ยิ่งเราทำตามรูปแบบนี้มากเท่าไหร่อาการก็จะน้อยลง ยิ่งเราเป็นหนึ่งเดียวกับชีวิตและก็จักรวาลมากเท่าไหร่อ่ะการเดินทางของเราก็จะมีความสุขมากขึ้นเท่านั้น และในที่สุดนะก็ขอให้ขอบคุณขอบคุณหัวใจของคุณสำหรับการทำสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับการทำทุกวันที่ดีที่สุด แล้วก็ขอบคุณจักรวาลที่อยู่ในชีวิตแล้วก็ปล่อยให้ชีวิตเนี่ยเติบโตในตัวคุณ ก็เป็นของข้อความของอเล็กกอนซาเรสโอกาเบอร์นูตนะคะก็ขอ ขอบคุณนะคะทุกจิตวิญญาณขอบคุณพระผู้สร้าง นะแล้วก็ Ascended Master พระพุทธเจ้าแล้วก็ข้อความจากแสงสว่างทุกท่านนะคะที่เรามาช่วยกันทำสมาธิแล้วก็ส่งพลังงานที่สูงก็คือพลังงานบวกพลังงานความรักนะคะ เพื่อเราเนี่ยที่จะ เริ่มย่างก้าวเข้าสู่มิติห้าด้วยความรักนะคะแล้วก็มีความสุขกับโลกของเรามาช่วยกันครีเอทโลกของเราให้สวยงามนะคะไฟแสงทุกคนขอบคุณนะคะทุกท่านที่เรามา เดินทางไปในทางเดียวกันเพื่อความสุข ที่สุด นะคะในจักรวาล ขอบคุณค่ะไว้พบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ